ตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าผมเจอตี้จีนข้างมันกดซิโก้มาสี่คน ไอ้นี่กะจะฆ่าผีศูนย์พิธีชัวร์ โอ้โหแล้วจีนปิงเหลืองจัด โอเค ผมไม่ได้ใส่เอ่อพอเตอร์ไกด์มาเพราะว่าผมจะเน้นแบบ เคลียร์ของให้หมด map แล้วเราเราค่อยไล่มาถึงเริ่มฟาร์มเลยนะเนี่ย ก็มาดิวะ ตัวละครผมมันยิ่งกว่า hack map อยู่แล้ว เรารู้หมดว่าคุณจะไปไหน หนึ่งปาดไปก่อนครับเตง ขึ้นบนโดด อย่างนี้จะไม่กดโทรศัพท์แล้วนะอาจจะโดนเปประตู เอาเอาเอา ไม่มีไอคอนในพังเอา timing เสียหมดน่าจะโดดอีกสักรอบ ไม่ทันแฮะ อันนี้ผมคำนวณพลาดเหรอ อันแน่ มาดิวะ กินน้ำไอชากูว่าแล้วไอพวกนี้เจ้าผมศูนย์แท่นยิง ได้เพื่อน แป๊บนึงนะ เคลียร์ของก่อนดีกว่า อ๋อผมใส่ตัดมือมานี่หว่าผมลืมไปผมไปแล้วกันตันมา โอเคไม่เป็นไร มันจะเตะผมมาเปล่า <laughs> อย่าลามเพื่อนเอาดีๆ โอเค Let's go ต้องไล่ทีละคนแล้วตอนเนี้ย เขาฟาร์มอย่างเดียวแน่นอนแล้วของมันเยอะ เดินเอาบัตรลัดพอ เจ็บไปคนหนึ่งคนเจ็บอยู่หลัง มีโอ่งให้เล่น และด่านโคตรอำนวย อำนวยเตอจัด ผมต้องยัดมันเข้าไปฮะ โอเค อย่างนี้ตัวเจ็บหายแล้วไอตัว ไอตัวพระคุม ตีหาเพิ่มออร่าก่อน มันจะแบบว่าเพิ่มระยะการมองเห็นนะ เนี่ยเจอเจอตัวเจ็บแล้ว เฮ้ยเข้าไปได้ไงวะ ลอยครับ หาลอย ลอยอยู่ข้างหน้า นี่ไงแทงเข่าไปเลย ผมอาจจะไล่เหนื่อยหน่อยแต่ว่า ได้แน่นอน วิดับสั้น กูดาวแค่สิบวิเองเหรอ รอครับเชิง timing เราเสียหมด ขวาก็มีหน้าก็มา เยอะไปเป้า เดินไล่เอาครับบัตรลัดเดียวแล้ว มันก็ไม่แห้งสักทีเนาะ ยังจะมุดโอ่งได้อีก มีโอ่งซ้ายอีกอันนึง อันเนาะ เอาเอา hitbox ด้วย วันที่หนึ่งคน โอเค เจ็บหมดนะเพื่อน เอาดีๆนะ เก้านาทีเวลาเหลือเฟือใช่ปะ ค่าผีศูนย์แท่นชิวๆยันโคตรเยอะ เพิ่งแปะไปเพิ่งแปะก็ หนึ่งหมัด โอเค ตอนนี้ผมโดนไปหนึ่ง จะเอาเหรอเพื่อน ซ้ายบนผมเจอตัวหนึ่ง ผมจะแกล้งไปไล่ไอ้นี่ แล้วผมก็เจอตัวหนึ่งข้างหน้าเรา สกิลเห็นออร่าคนเจ็บ แต่จริงๆมันก็เจ็บหมดแหละ แต่ว่าโอเคตอนนี้ ไปยันปะ โอ้โดนคนเดียวว่ะผมกะจะเอาคู่เลยนะเมื่อกี้ แต่ได้ฮะ ห้าวิรอได้ น่าจะเล่นโอ่งครับไม่ไม่น่าจะตันอ้าวอ้าวคิดบล็อกโอ้โห ไอ้น่าจะมาเตะผมแน่ครับไอ้ตัวผ้าคลุมอะ ฮะกูวิ่งหลอกลาย ตามทันบ้าตามทันบ้า มีตัววิ่งมารับไหม อืม รู้อยู่ว่าจะโดนอ่ะแต่ว่ามาทำอะไรไม่ได้ เรายอมเสียได้แต่เราก็ได้เลิกคืนแล้ว ไล่ไอ้หมอเนี่ย โอ้ โหกินบล็อก ไม่เป็นไรรออีกห้าวิครับ คิว กดฟอร์ชัวร์เลยนะ ไอ้หยามีประตู เฮ้ยอะไร ใครล้ำอ่ะ ยาออกเข็มหนึ่ง ไอ้ตัวนี้เตะไปแล้ว ผมจะเอาคนตายขาดละ ไอ้นี่จะมีเตะโอเค ข้างหลังซุ้มมี แล้วผมแฮกแมปไงผมเห็นไงว่าไปไหนอะ ตัวนี้ไม่เอาครับ จะเอาคนที่เป็นหัวกะโหลกแล้ว กล่องมันตันนั้นอะ เลือกอะไรไม่ได้วะ เดินมาตัดหน้าอย่างงี้ก็ต้องป่ายกันหน่อย มุดโอ่งว่าเปก่อน วิ่งติดวิ่งติด ฉีดยาไปสองโอเคหนึ่งหรือสอง เราแปะยัน ผมพัง น่าจะวิ่งไปกรุ๊ปหาเพื่อนแล้วเพราะว่ามีเดินฉีดว่ะ อย่างนี้น่าจะฉีดทันนะเนี่ย เตะไม่โดน โอ้โห ก็ว่าทำไมชอบถือหวาย มันก็มีคอมโบของมัน ไอเสื้อคลุมมันฮิต เฮ้ย มาดิ มาดิ จังหวะนุนนัวแต่นะ ไอเสื้อคลุม หาเสื้อคลุมไม่เจอ แต่ตอนนี้ก็สอง ผมไม่ตีครับ ยังไงก็ ยาก ยังไงก็ยาก ผมไล่ใครก็ได้ตอนนี้เจ็บหมดอะ เสื้อคลุมตัวไหนวะ เดี๋ยวว่าไปฉีดยามาแล้ว ตอนนี้ไม่ยันเต็มเลยครับ เจอกูหลอกไง เรียบร้อยครับ โดนบล็อก โดนบล็อกไง กดเฟิร์สก่อน เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ วิมันยังยังจะออกมาเตะอีกเหรอ ก็มาดิวะ อืม ไม่ถึง คุณจะไม่ตายอีกเหรอ ตอนนี้เลี้ยง skill ครับ แต่ต้องยัดสักคนหนึ่งแล้ว เก็บ stamina แล้วก็เก็บบัตรซิก ตอนนี้รอ รออย่างเดียว อืม เฮียแม่งไม่ตายสักทีว่ะ โอเค แสดงว่าไอตัวพระคุมนั้นวันฮิต ผมพลาดที่ผมไล่แจกแผลแล้วผมเอาเอาไม่ตายจากตัวทั้งที่ของมันตันนี่แหละ แต่ว่าผมก็ comeback โอเคมันก็จะเอาให้สุดได้ เนื้อฮ่าฮ่า เรียบร้อยเพื่อน เจอครับ เฮ้ยขั้นสองเพื่อน กะตันเอาเอาเอาฮาแล้วอ่ะแบบตันเอาแบบเอาสะใจแล้วล่ะ ห้าสิบวิเหรอ เนี่ย <laughs> หาเรื่องไอ้หมอนี่ ก็โดนลุมอ่าโดนแบบว่าโดนผู้คุมเทียร์ F ล่อไปก่อนนะ ช็อตเนี้ยเราพลาดตรงที่แบบบาง timing เรากะแบบ กะว่ามันจะได้แต่มันไม่ได้แล้วก็ เขามาตามซับกันสุดท้ายแล้วตัวที่เราตีเจ็บอ่ะมันก็อาจจะไปเติมยาหรือว่า ฉีกไปที่อื่นละซึ่งผมก็ต้องไล่คนที่ใกล้สุดเรียบร้อย เทิงเทิง ไอ้พวกไอ้พวกนี้สรรหาได้ไม่พันกว่าชั่วโมงด้วยตึงอยู่ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็อัดคลิปแบบเร่งรีบนะ เออแบบเห็นมันตอนแรกมันพลิกซิโก้มาสี่ตอนตอนแรกมีสอง แล้วเหมือนแบบมันคุยกันมันจะเปลี่ยนแผนมันก็เลยแบบว่าพลิกซิโก้มาสี่ช่วงวีท้ายเออ ไปแล้วทุกคนมาเจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่ชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยบ๊ายบายครับ